ครับเราก็จะมา จับรางวัลสำหรับท่านที่สมาชิกที่มี ยอดซื้อ300คะแนนขึ้นไป นะครับซึ่งบริษัทกำหนดว่า ทุกๆ300สมาชิกที่ซื้อ300คะแนนทุกๆ20คนบริษัทจะมีเงินกองกลาง500บาทวางไว้ นะครับ แล้วเราก็จะถึงสิ้นเดือนปุ๊บเราก็จะมาจับรางวัลให้กับท่านผู้โชคดี1ท่านที่มียอดซื้อ300คะแนน นะครับสำหรับเดือนนี้มีคนซื้อทั้งหมด36ท่านนะครับที่300คะแนน ดังนั้นนะครับบริษัทก็จะวางเงินกองกลางลงไปที่500บาท แล้วก็จะจับรายชื่อ36ท่านตอนนี้นะครับ คนที่ไม่มีรายผมจะให้คนที่ไม่มีรายชื่อใน300ในนี้นะครับจะเป็นคนจับขอเชิญคุณโชคครับ คนใหญ่เลยนะครับ ครับ
คุณสนมครับ
ไหนฉายให้ดูนะสนม
เข้าไปใกล้เลยครับเข้าไปใกล้เลย มีหลายคนนะครับที่อยู่นะฮะเป็นกรรมการกันหลายคนนะครับ
ครับ สนมเสาวภาคครับ นะครับเป็นสมาชิกอยู่ที่
นะฮะ
สนมเสาวภาคนะครับ
ครับเป็นสมาชิกอยู่กรุงเทพมหานครครับ
นะครับเพราะอยู่กันหลายคนนะครับ
โอเคนะครับเป็นสักขีพยานกันครับวันนี้สมาชิกเรายังน้อยอยู่ก็ เอากันแบบนี้ฮะต่อไปนะครับเราก็จะจับทุกครั้งที่มีการแจกรางวัล นะครับ โอเคครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคนที่ได้รับรางวัลตรงนี้ไปนะครับสวัสดีครับ